สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไอแล้วนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าเราจะมาย้อมผมด้วยตัวเองครั้งแรกนะคะ ต้องบอกว่าในชีวิตนี้ไอเคยย้อมผมแค่ครั้งเดียวนะคะ คือย้อมที่ร้านตั้งแต่มหาลัยทุกคนแล้วแบบมันหลายปีมากแล้วนะ แต่ว่าเออช่วงนี้ก็รู้สึกเบื่อๆเนาะแล้วเป็นช่วงโควิดด้วยไอก็ไปตัดผมสั้นมานะทุกคน แล้วไอก็ไปเห็นที่ย้อมผม ของยี่ห้อนี้เลยทุกคนเขาอ่านว่า Miss Ong San หรือเปล่าไอไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครรู้ว่าอ่านว่าอะไรก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน น้องๆ BlackPink นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์เนาะยิ่งอยากลองเข้าไปอีกนะคะ นั่นแหละทุกคน แล้วตอนนี้ผมสั้นด้วยคิดว่าน่าจะย้อมไม่ยากนะคะ ก็เลยจัดมาเลยนะคะสองกล่องแบบนี้ ความแตกต่างก็คือ อันนี้จะเป็น Hello Bubble นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Hello Cream ตัวนี้จะเป็นลักษณะของฟองโฟมนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบครีม ซึ่งไอก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ สาเหตุที่ไอต้องซื้อมาสองกล่องแบบนี้นะทุกคน ก็คืออาจจะต้องลงตัวนี้ก่อน ซึ่งตัวนี้เป็นตัว primer นะคะ เพราะว่าผม original ไอตอนนี้เนี่ยทุกคนสังเกตว่ามันจะแบบค่อนข้างดำแล้วก็เข้มมากๆนะคะ ถ้าไอย้อมไปเลยเนี่ยสีตัวนี้อาจจะไม่ค่อยติด โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลงตัว primer กันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าในกล่องนี้จะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ
นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขามีมาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นซองพลาสติกกันเปื้อนนะ ก็เอาไว้กันเสื้อผ้าเลอะเนาะ แล้วก็จะมีเป็นถุงมือแบบนี้ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็แค่ผสมน้ำยานะคะ สองตัวเนี่ยลงไปในขวด อันนี้ก็ผสมลงไปให้หมดเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ปิดด้วยฝานะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีการเอียงขวดขึ้นลงแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ให้เขย่านะคะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมัดอันนี้กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะให้น้องช่วยลงให้เนาะ เพราะว่ากลัวมันไม่ทั่วผมนะคะ นี่อันนี้จะเป็นฟองที่ได้นะคะ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็ให้น้องทำให้นะคะ จริงๆใครทำเองก็ได้นะ ไอ้ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อันนี้เนี่ยกลิ่นไม่แรงเลยนะคะ คือตอนแรกคิดว่ากลิ่นมันจะแรงกว่านี้ อันนี้เหมือนแทบไม่มีกลิ่นเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแบบ เย็นๆที่หัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบจนแบบทนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ รู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะ ตอนนี้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างออกด้วยน้ำเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแบบสีมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนจากตอนแรกนะคะ ทุกคนอันนี้เป็น primer ที่ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็ทุกคนลองดูนะคือสีอ่อนลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ถ้าเทียบกับตอนแรกเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะย้อมสีที่เราต้องการจริงๆแล้วนะคะ ก็คือสีนี้นะ สี Cool Ash นะคะ ชุดก็ match กับสีกล่องแล้วนะคะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวนี้กันนะคะ
อันนี้อุปกรณ์ก็คล้ายๆกับตัวแรกนะคะ จะมีเป็นซองพลาสติกกันเปื้อนมาให้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นถุงมือมาให้นะคะ วิธีทำก็คล้ายเดิมเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแค่แพคเกจจิ้งมันจะเปลี่ยนไปนิดนึง ก็คือผสมสองตัวนี้ลงไปในขวดนะคะ บีบลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ฝาอันเดิมปิดลงไปนะคะทุกคน แล้วเราก็ใช้วิธีการเอียงขวดขึ้นลงแบบนี้นะคะ ห้ามเขย่าเหมือนเดิมนะ
รอบนี้เราจะใช้หัวแบบนี้ใช่ปะเราควรที่จะแบ่งชั้นผมก่อนนะคะ เพื่อให้เราหวีเน้นที่โคนผมนะ ให้มันแบบได้ทั่วถึง โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอ สามสิบ นาทีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปสระผมกันนะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนตัว primer เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าสีที่ออกมาจะเป็นยังไง อ๋อเดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยไอรู้สึกว่ากลิ่นมันแอบแรงกว่าตัว primer นิดนึงนะคะ ที่เป็นรุ่น Bubble อะแต่ว่าไอไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นสีด้วยหรือเปล่านะ ตัวเมื่อกี้เป็นแบบ primer อะไรเงี้ยไอก็ไม่รู้นะ เออแต่แอบมีกลิ่นแรงกว่านิดนึง แล้วก็แอบรู้สึกว่ามันแบบมีอาการคันๆยิบๆนิดนึงนะคะ มีแสบแบบน้อยมากๆนะคะ ก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบจนน่ากลัวอะไรนะ แต่ว่าเออมันก็แบบรู้สึกได้กว่าตัว primer นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไอว่าจริงๆมันแอบใช้ยากกว่าตัว Bubble นิดนึงนะ เพราะว่าตัว Bubble ใช่ไหมมันเหมือนแบบมันมันแทรกซึมเข้าไปได้ทั่วหัว แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยากกว่านิดนึงตรงที่เวลาเราทำอ่ะเราควรที่จะแบ่งผมเป็นชั้น แล้วเราก็ค่อยๆแบบหวีมันตรงโคนแบบให้ได้มากที่สุดอะทุกคน ซึ่งถ้าเราทำเองมันจะยากนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยให้น้องช่วยทำนะ มันก็จะแบบเออทำได้ทั่วมากกว่า ก็นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าหลังสระผมแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีเหมือนหน้ากล่องหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ทุกคนคะกลับมาแล้วนะคะ นี่คือสีผมที่ได้ออกมาเหมือนไหม สีมันควรจะออกแบบว่าเป็น เหมือนกับ น้ำเทาอมม่วงๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า Cool Ash แบบเป็นแบบสีแบบขี้เถ้าเบาๆอะไรเงี้ย แต่ไอรู้สึกว่าอันนี้มันออกแบบออกส้มเหลืองไปนิดนึงนะคะ ไอก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้ตัว primer นานไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ประมาณ สามสิบ นาทีตามที่เขาแนะนำนะ ก็นั่นแหละ นี่นะคะ นี่คือส่วนผสมของสองกล่องนี้นะ ใช้ตัวนี้ก่อนแล้วตามด้วยตัวนี้นะ มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ผม before I ก็ทุกคนก็ย้อนกลับไปดูได้นะ มันจะออกแบบเข้มๆดำๆเลยเนาะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็จบการรีวิวนะคะ ทั้งสองตัวนี้ใช้เวลาแบบร่วมชั่วโมงนะคะ ในการทำแล้วก็มาถ่ายทุกคนดูนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ตอนนี้แบบเหงื่อออกเต็มไปหมด ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าไอจะมารีวิวอะไรดีๆให้ดูอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ